สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับ
ซีช่องพี่วุฒิกาฬสินธุ์นะครับ ไปถึงร้านแล้ว
ผมช่องวุฒิกาฬสินธุ์ครับ วันนี้ก็
วันนี้
อาจารย์เพิ่นก็สิพามา
ซื้อของครับเดี๋ยวผมจะเป็นเจ้าภาพให้
ซื้อของ เลี้ยง
เลี้ยงนะครับ
<laughs> โอ้โห
<laughs> เลี้ยงสบู่ยาสีฟันครับวันนี้
ก็ นี่มา
ของใช้ส่วนตัวเนาะ
ของ ของใช้เอ่อว่าจะเอาอะไรดีเนาะนะครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณอาจารย์นะครับ วันนี้
โอ้
อ่ะเดี๋ยว
ไป
เราลงรถ
ลงจากรถก่อน
นะครับ
โอเค
นี่อาจารย์ นะครับ
ไป เดี๋ยวผมจะพามาเลี้ยงนะซื้อของ
เอ๊ะ
ใส่ส่วนตัวตอดสบู่ยาสีฟัน
มา
ทีนี้ อยู่ที่ร้านไอ้
โอ้ ขอบคุณอาจารย์นะครับ
ร้านเจ๊บุ๋มเนาะ
อาจารย์สปอร์ตมากเลยครับ
สุดยอด
ก็ ล้างมือก่อนเนาะนะครับอ่า
ล้างมือครับ ล้างหน้าด้วย
<laughs> ก็ ตรวจอุณหภูมิก่อนนะครับอ่า
โอเคไปพี่วุฒิ เข้าไปเรา พี่วุฒิต้องล้างมือก่อนนะ
เดี๋ยวผมล้างมือก่อนครับ
อ่ะพี่วุฒิต้องล้างมือก่อนนะ
ล้างมือก่อนนะครับ ก่อนเข้าร้านนะครับ อ่า นี่ อาจารย์ที่เรียกบ่ครับ
เดี๋ยวผมเลี้ยงครับเดี๋ยวผมเลี้ยงบอบอบอเดี๋ยวผมเลี้ยงเดี๋ยวผมเลี้ยง เดี๋ยวผมเลี้ยงครับเลี้ยงครับแล้ว โอ้ยหรือว่าสิโจกเงิน
<laughs> ผมบ่มีเงิน
บ่ได้แท้โจกผ่าพี่จมูก
บ่ บ่
เอามามาดิ ตกใจเบิดพี่น้องว่าเราสิโจกเงิน ผมเลยผมเลยว่าสิเลี้ยงเนาะไป เราก็ไปในร้านนะครับ เออ มาพี่วุฒิอยากได้อะไร มาเลยครับ
นี้อาจารย์ ขอบคุณอาจารย์ ก้องศิลป์นะครับที่มาเลี้ยง
เลือกเลยนะครับเรื่อง
ของใช้ของกินนะครับ
เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาพี่ปัญหาอยู่ที่ใครจะจ่ายกันแน่
ก็ ก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณสำหรับ พี่ก้องศิลป์สปอร์ตมากเลยครับ
ครับ
อ่า
เอา
โอ้อะไรดีเนาะนี่ ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อ
<laughs> นี่ครับยำปลากระป๋องเนาะ
ครับ
แล้วก็อะไรเนี่ย มาม่าปะ
สงสัย มาม่าพี่ กาแฟไหมกาแฟไหมซื้อไหม
ยังครับ ยัง เต็มที่เลยครับ อาจารย์
ครับ งบงบสามร้อย
โอ้
โอ้โหเลย
สุดยอดเลยครับ
สามร้อย
ก็ขอบพระคุณนะครับ
ครับผม พวกสบู่ยาสีฟันพี่มียัง สบู่ยาสีฟัน
ดูแนวล้างหน้ามีไหมแนวล้างหน้า
แนวล้างหน้าเออวะ ยาล้างหน้าอยู่นะ
พระเจ้าใช้แบบใดครับล่าง ใช้น้ำยาแบบไหน
ถ้าเป็นแลกสิทธิ์มันจะหน้าใสนะพี่
โอ้ ที่เขาใช้กันนะ ที่หน้าใสๆนะ
หามพาม
ไม่ล้างแล้วหน้าใสนะ
อ๋อ
แล้วก็สิทธิ์วะ
แลกสิทธิ์มันไม่ใช่ผมล้อเล่นเฉยๆอย่าไปหามาล้างนะ
ว่าอาจารย์ อาจารย์ตัวตัวผม ต้องใช้โฟม ไม่ใช่ป่ะ
อ๋อโฟมล้างนะ
ที่ ที่วัยรุ่นเขาใช้นะ
สบู่นกแก้ว
ครับ
เอ๊ะตัวนี้ก็ได้นะ
วันนี้ผมก็จะ จัดเต็มที่เลยนะครับสำหรับ
นี่ครับ จัดเต็มที่เลยครับ
อาจารย์ มาเลี้ยงผมนะครับก็ได้มาม่าปลากระป๋อง
อืม หรือ
แล้วก็ของใช้นะครับ
ตัวนี้สบู่หรือเปล่าเอาสบู่
ก็ ดีใจครับดีใจ
ดีใจมาก
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
ก็ ผมก็จะจัดเต็มเลยครับก็คือ เลือกนานหน่อยนะ ครับ
ให้โอกาสพี่เลือกทั้งวันเลยวันนี้
ขอบพระคุณนะครับ อาจารย์นะครับ เออ เอออะไรดีนะ ที่ก็เขาใช้หน้าขาวนะโฟมเนาะ
โฟมครับโฟม
ครับ
อย่าไปหยิบและกระสิทธิ์นะ
ไม่ใช่ได้เกิดจิต
บันเทิงนะ ผมพูดเล่น
อ่ะ
โฟมอยู่ตรงไหนวะ
อ่ะ
ไป
เดี๋ยว
เราไปล็อกต่อไปกันดีกว่าเนาะ
เอาแค่นี้พอเนาะอาจารย์
อยู่นี่ อยู่นี่ล็อกนี้นานแล้วไหนๆมาดูล็อกนี้ก่อน
แต่ของใช้
มันใช้
สบู่ยาสีฟัน
อือฮึ
เนาะ ครบเลย
อืมยาสีเขียว
อืม ดีใจมากครับวันนี้
อืมนกขุนทองด้วย
<laughs> ขอบคุณนะอาจารย์
พวกสันศอกสันซิวดีจอกดีจ้อย
อืม อืม อืมบอก
<laughs> อ่านได้นะเป็นครีมนวดหรือเป็น
อ่ะ
ยาสระผม
แล้วก็ เต็มไม้เต็มมือแล้วครับ
เต็มไม้เต็มมือ
วันนี้มีสงสัย
<laughs> เอาตะกร้าไว้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตะกร้า
น้ำตาลด้วย
น้ำตาลมา
มาถึงหวานเนาะ
เพราะขาดความหวานไม่ได้
อ่ะนี่ คลิปนี้ก็
ยังเพิ่งห้านาที
<laughs> ฝากไว้แค่นี้เนาะนะครับอาจารย์อันนี้ก็
ห้านาทีละ
ครับ เออนาที
อืม ผมขออีกห้า
ครับมันก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับอาจารย์ ครับเดี๋ยวให้อาจารย์ จ่ายเงินนะครับ
โอเค สุดยอดมากเลย ครับโอเค
ขออนุญาตจ่ายเงินก่อนครับ
อ่ะงั้น
คลิปนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ก้องศิลป์นะครับที่มาเลี้ยงซื้อของใช้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้อาจารย์วุฒิก็ได้ของเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจ่ายเงินก่อนนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพาจากพ่อแม่พี่น้องแฟนๆ
ก็
เอฟซี
ฝากครับฝากผลงานฝาก
เนาะ ไปซ้ำนี่แล้วเนาะครับ
อ่าก็มาอุดหนุนที่ร้านได้นะครับ
ฝาก ครับ
ที่ร้าน
ร้านอยู่ใกล้ๆกับทุ่งนาในป่าเนาะ
อ่า เจ๊ผง
ขี่มาแป๊บเดียว
นะครับ
ครับ เป็นร้านเจ๊บุ๋มเนาะ
จะมาทาง ใกล้ๆกับเถียงนาเนาะนะครับ
ครับผม
ก็
โอเค งั้นเอาของไปวางก่อนเดี๋ยวมันหนัก
สินค้าราคาถูกครับ <laughs> ก็คือ
ทุกอย่างสิบบาทวะ <laughs> ล้อเล่นนะครับ <laughs> อ่ะ
<laughs> ก็คือ
โอเคอาจารย์เอาไป
อ่า ราคาถูกครับ
คิดตังค์ก่อนครับ
เดี๋ยว
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ
ให้พี่น้อง ฝากผลผลงานด้วยผลงานหนัง
อ๋อผลงานของผมนะครับ ที่ช่องกกแต้สตูดิโอ แล้วก็เพจกกแต้สตูดิโอนะครับ เป็นผลงานการเขียนบทหนังสั้นนะครับ สะท้อนสังคม กระเทยหัวโปกตอนที่สองออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ปล่อยวันนี้เนาะ เพิ่งปล่อยเมื่อ สองสาม ชั่วโมงที่ผ่านมา ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทีมงานเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยละกันนะครับ แล้วก็ฝากช่องพิวุธกาฬสินธุ์ช่องก้องศิลป์อีสานเป็นช่องของผมนะครับ ช่องทางหากินฝากพ่อแม่พี่น้องสนับสนุนเพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันแน่ด้วยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้
ก็ให้ พี่น้องโชคดีปลอดภัยร่ำรวยมีความสุขทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอามาดีครับ บ๊ายบาย ไปคิดตังค์ก่อนครั
เย้
บ เต็มอายะ
อ้ายผู้บ่าวบ้านบ้าน
ใครชอบกินก็
อยู่ไฮ่อยู่นากันนาดำนาแลน้องสาวคนงามผู้หน้าใส่แก้มแด
เลี้ยงเต็มที่เลย ก็ขอบพระคุณนะครับ
งน้องสาวคนงามผู้หน้า
ก็เอาไปกินกัน ที่ค่ายทีมงานนะครับ ก็
สิฮักบ่น้อ
นี่ทีมงานกินทุกคนเลยนะครับ นะครับเดินทางครับผม
ครับผมไป เดินข้าง